กอ
มะละกอหนูกินได้นะ
อ๋อค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งจังเลย
ใช่ไหมนะอ้อนหนูชอบกินมะละกอใช่
อ๋อ
เออลืมเลยแม่
น้าอ้อลืมอะไรคะ
ไม่รู้อะ
ลวกหมี่ไว้
ลืมลวกหมี่ไว้
อ๋อน้าอ้อลวกหมี่ไว้
ลืมเลย
มันจะได้นิ่มๆอืม
จะได้นิ่มๆแล้วน้องอ้อก็ใส่เลยนะอ๋อหมี่ที่สุกแล้วเอาหม้อมาใส่ ที่สุกแล้วในข้างหน้านะ
อืม จะได้เล่นของเล่นแล้วได้เล่นขายของแล้วน้องข้าว ตำส้มเอง
ตำส้มเอง เดี๋ยวไอ้ครกนึงเดี๋ยวหนูเป็นคนตำป้าเป็นจะกายเราชิมสิ่งไว้หนูนะ
โอ้โหตำแล้ว กินได้ใช่ไหมลูกของหนูเนี่ย
กินได้
ไม่ใช่ตำทิ้งนะลูกกินได้
ไม่ใช่ตำทิ้งตำกินเองนักเลงพอ
เออ
ตำเองกินเองนักเลงพอ
ไอ้ถั่วที่คั่วไว้หมดแล้วเหรอ
นะอ้อใส่
น่าจะหมดแล้วแหละคุยกินหมดแล้ว นู่นไง
นี่โอ้โห
อุ้ย
ครบประจำตำแหน่ง
เขาไปจำตำแหน่งเหรอ
โอ้โห
ใส่อะไรใส่กระเทียมไหม
ใส่ไหมไม่ต้องใส่มะกระเทียมอ่ะ
ต้องใส่นะใส่พริกอ่ะ
ต้องใส่
อ่
พริกใส่ไหม
พริก
ไม่ต้องใส่ใส่น้ำปลาร้าเลยอ่ะ
า
ใส่พริก
กระเทียมหัวเล็กๆอ่ะ
ใส่พริกด้วย ใส่พริกด้วย
อืม
เอาพริกมาให้หลานเม็ดหนึ่งดิ
พริกหนึ่งเม็ดพอลูกเม็ดหนึ่งหรือครึ่งเม็ดดีคะลูก
พริกไปฝั่ง ครึ่งเม็ดก็พอ
ครึ่งเม็ดก็ได้
อืมใส่เป็นพิธีคุณยาย ยายใส่เป็นพิธี
พวกตำจะแหลกไหมอ่ะทำค่ะ
อ๋อ
โอ้โหดัง
โอ้โห
ดัง
มันแหลกไปแล้วเพราะว่าเราตำมันมีถั่วไงเนี่ย
อ๋อมันมีถั่วอยู่ อันนี้ก็ประชันกันสองครกนะคะน้าอ้อนะคะ
สาวใครมาขยันเลยนะ คนขยันตามที่ไฟไง
เออ
พากันเปื้อน
ถามนะโอ้ใส่อะไรบ้าง
ต้องใส่อะไรมั้งคะ
น้ำปลาร้าก่อน
น้ำปลาร้าเดี๋ยวหนูใส่เอง
อ๋อ ระวังกระเด็นเข้าตานะลูก
พอยัง
หมดแล้ว
มะนาวใส่
บีบมะนาว มะนาว มะนาว
น้ำข้าวบีบเองเดี๋ยวก็เช็ดมือเอา
อือหือน้ำลายไหลแล้วยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยป้าน้ำลายไหลแล้วลูก
ค่ะ
บีบดีๆแล้วก็ทิ้งสักนิดใส่ไปเลย
อืม เดี๋ยวโควิดหมดเดี๋ยว FC มาน้องข้าวตำส้มตำเลี้ยง FC เลยนะลูก
อย่าทำแรงนะเดี๋ยวกระเด็นใส่ ตักน้ำตาลใส่นิดนึง
รสใส่
ทำเองกินเองนะ
โอเค
ลดนิดนึง
รสนี้
พอนิดเดียวพอ
ไม่หนูกิน ให้ป้าเป็นจะกายกินด้วย
อย่าทำแรงนะ
แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศอันนี้ มา
อืม อืม แรงเบาๆนะ ก็อะไรใส่
โอมาละมะละกอ
พอแล้วพอแล้ว
พอวางไปของเด็กพอแล้ว
ของเด็กกินนิดเดียว
ทำเบาๆนะกระเด็นนะ
ระวังกระเด็นกระเด็นเข้าตาลูก
อ่า อืม
อืม
นี่ โอ้โห เลิกขายปลาส้มแล้วมั้งเปิดร้านขายส้มตำเลยนะลูก
ยังไม่เลิกขาย
แล้ว ถ้าขายส้มตำแล้วจะส่งออนไลน์ยังไงเนาะ
เดี๋ยว FC บอกว่าหนูเลิกขายหนูเลิกขายไปรับปลาส้มแล้วเหรอ
อืมจะตอบ FC ว่ายังไงคะ
จะตอบ FC บอกว่ายังไม่เลิกขายค่ะ มาฝึกดูก่อน
ฝึกทำไมอะคะ
ฝึกตำส้มตำ
อ๋อตำส้มตำขายใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อืม
และไม่ใส่อันนั้นนะ
ใส่อะไรมีไว้แอมทีหลัง
ใช่
เออ
อืม
มีไว้แอมที่หลัง
อื
อืมเบาๆนะอย่าตำแรงเด่นใส่ตา
ม กำลังกระเด็นใส่ตาลูกอืม
ยาย โต๊ะ ยายทำตำแหน่งให้หนูดีเลยเว้ย คุกน้อย
เออ โคกน้อย ประจำตำแหน่งน้องข้าว
แม่ พริกละลายเลย
อืม
โอเค
บอกคุณยายต่อยแล้วใครนะป้าวิไลป้าไก่
FC มากิน
อ่ะเรียก FC มากินด้วยกันได้เรียก FC
มากินส้มตำหนู อืม
ระวังเข้าตานะลูกระวังเข้าตาอย่าเอาหน้าเข้าไป
มันก็ตาใหญ่ท่วม
กินมาแล้ว
เออ กลิ่นมาแล้วโอ
กินมาแล้ว อื้ ม
กลิ่นผ่านไหมลูก
ได้ยัง ได้ยัง
ได้ยังไง
ได้แล้วก็เอามา อืม
กลิ่นก็ผ่านแล้วใช่ไหมลูกกลิ่นมาแล้วอืม
กินก็ผ่านแล้ว
อืม
กินแค่นี้ก็ผ่านแล้วโอ้แม่พริกยังไม่ละเอียดเลย
ก็นั่นแหละมัน
ใส่ได้แล้วลูก
แต่ไม่เป็นไร
อืม
ส้มตำฝีมือน้องข้าวครับ
โอ้โห
น้ำลายเลย
น้ำลายไหลไหมลูก
ไหลดิ
โอ้โห
มาแม่เดี๋ยวหนูทำเอง
ครกหนักลูก
ว้าว แซ่บ
เอาลองชิมดูดิ
ชิมกัน
ชิมให้ป้าเบญจกายดูดิเป็นไงรสชาติ
แซ่บไหมลูกใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหนไหนยกถ้วยโชว์ FC หน่อยสิลูกอะ
ข้าวตำส้มหน้าตาแบบนี้
โชว์ในกล้องโอ้โหมากินด้วยกันสิคะเรียก FC สิลูก
มันเผ็ดเหมือนอ้อ
ไม่เผ็ด
อืมเผ็ดไหม
เผ็ด
อืมพริกเม็ดหนึ่งไง
เผ็ด มิดเดียวเองพริก
พริกนิดนึง
ผ่านไหมลูกครกแรกเนี่ย
ทานไหมอร่อยไหม
ผ่าน
ผ่านสามผ่านไหมลูกสามผ่านหรือผ่านเดียว
จะ สามถาดกว่า
สามผ่านดีกว่า อื
อื
โอ้โห
เป็นไง ไหนแม่งชิมดูดิ อร่อยมันจริงๆเว้ย
เออเหรออร่อยด้วย
ใช่อร่อย
โอ้ย
อร่อยเหรอกินได้ใช่ไหม
ได้
โอ้โห
อันนี้น้องลวกยังเนี่ย
ลวกแล้วค่ะ
แต่จะเค็มไปหน่อย
อือหื
อร่อยด้วยกินได้ด้วย
อ กินได้ด้วยไม่มั่วนะเนี่ย อืม
ส้มตำฝีมือน้องข้าวอ่ะ
อืม อือหือ โอ้โหทำหน้าด้วยแซบเหรอลูกหน้าแบบนี้แปลว่าแซบ
แซ่บแซ่บ
แซบมาก
แซ่บบิลีเดอร์
แซ่บอีหลีเด้อ
ถ้าเป็นกาย
ถามป้ากายชิม
ยัง
ถ้าเป็นกาย
ป้ากายไม่กล้าชิม
อิ่มยังอิ่มยังอิ่มอยู่เลยลูก
ป้ากายบอกไม่กล้าชิม
ป้าขับรถอีกไกลเดี๋ยวท้องเสียกลางทางป้าเสียมากเลย น้องข้าวแบบเอ๊ะดูถูกน้องข้าวมากเลยนะเนี่ยบอกว่ากินได้
อร่อยเหมือนกันพ่อกินได้
ป้าพูดเล่นลูกมันน้อยหนูกินเลยลูกมันน้อยป้าไม่แย่งหรอก
เออถ้าเป็นจังกาย ถ้าโตอ่ะมาเป็นจังกายเขาไม่กินอย่างนั้น
อ๋อน้องอ้อตามอันนั้น
ที่น้องตามน่ะ
ของคนโต
ของคนโต
คนโต
ค่ะอืม
แอมกับมันนี้ด้วย
อื
มา
ม
อันละโก
แฮมกับหมูเปล่า
ค่ะ อืม
หมูกรอบไหม
หมูกรอบแอม
เอาไหม
อืม
แอมกับหมูกรอบ
อืม
เป็นกับหมูกรอบ
อันนี้หน้าตาส้มตำน้องข้าวนะคะครกแรกนะคะ
ครั้งแรกเลย
เพิ่งตำครั้งแรกใช่ไหมคะโอ้โห
ครั้งแรกใช่ค่ะไม่เคยทำสักทีเพิ่งทำโชว์ป้าไปจกาย
ครั้งแรกส้มตำน้องข้าวก็โอ้โหน่ากินมากเลยนะคะ
กินกับวุ้นเส้นค่ะ
อร่อย อ๋อ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
กินกับหมี่ลูกเขาเรียกเส้นหมี่ลูก
เส้นหมี่ใช่
อืม
เส้นหมี่
ค่ะ
อันนี้หมูกรอบนะคะจะมัน
อืม
เลือกกรอบแล้ว
เลิกกรอบแล้ว
หมูกรอบเลิกกรอบแล้ว
อืม
หมูกรอบ
ต้องทำแบบนี้ไหมอ่ะต้องหั่นแบบนี้นะ
แซ่บ แซ่บกว่า
น้องจะได้กินง่าย
อือหือ
เป็นอะไรเลยปะคะ
ป้าน้ำลายไหล
ปลาน้ำลายไหลน้ำลายไหลมากเลยเนี่ยมันใส่แมสอยู่เนี่ย ฝีมือน้องข้าวน่ากินมากเลยโอ้โห
ครกแรกไม่เคยตำสักที
ครกแรกในชีวิตอือหื
ใช่ ไม่เคยพาทำสักที
อ
เดี๋ยวมาทำก๊กสอง
วันไหนดีคะครกสอง
วันนี้แหละ
โอ้ไม่ไหวมั้งลูกอืมเยอะไปลูกเยอะไป
จะกินเยอะเกินไปแล้วมั้ง
เพราะว่าหนูเคยกินส้มตำมาแต่นานแล้ว
อ๋อ โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ย
ทำเองกินเอง
อืมใส่เลือดแม่ค้าเนาะทำอะไรก็น่ากินไปหมดเลยอะ มีการบอกเลยนะว่า ให้น้าอ้อขายส้มตำหนูขายน้ำแข็งเพราะว่ากิน
ใช่น้ำแข็งมันจะใช่
ส้มตำเผ็ดก็ต้องมากินน้ำแข็ง โอ้โ
เก่ง
ค่ะ
หเก่งมากเลย
เพราะว่ากินส้มตำหนูไปไง
อ่า
ก็เลยต้องมากินน้ำแข็งใสหนูเอง
เออรวยสองต่อ
ด้วยสองต่อ
เออ
นอกขายลูกชิ้นทอดเขาก็ขายน้ำ
ถ้าก็
อื
ขวด
ม เก่งจังเลยน้องข้าวเก่งจังเลยทั้งฉลาดทั้งขยันทั้งเก่งเลยลูก
อืม
อร่อย
อร่อยอืมไม่เรียก FC ในกล้องกินด้วยเหรอคะลูก
FC กันมาคะ
อืม
ได้ไหม
มามา
อืม
แซ่บ
แซ่บ
อยู่กันก็ไม่มีอะไร
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้โหเก่งมากเก่งมากเก่งมาก